สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้เฮาก็ อยู่ใน อยู่นาคือเก่าล่ะจ้ะมาเบิ่งมัน มาเบิ่งต้นมันหลังจากที่ว่าเฮาใส่ปุ๋ย ไถกลบดินแล้วก็ผ่าร่องออกเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้ มื้อนี้ เฮาก็ได้เฮาก็เฮ็ดแล้วแต่มื้อวานล่ะจ้ะแต่ว่า แต่ว่าก็อยากให้มาเบิ่งพ่อแม่อยากอยากอยากพามาเบิ่งมันก็ ต้นมันก็รู้สึกว่ามันใส่ได้ งามสัดขึ้นดีอยู่ สวยงามมากเลยเด้อพี่น้อง ต้นมัน กำลังพ่นยา ฆ่าหญ้าไว้ส่วนที่ว่าเฮาไถ ส่วนที่ว่าเฮาไถกลบบ่เบิดเนาะจ้ะไถผ่าร่องบ่เบิดอันข้างๆแกนแทงสินะจ้ะข้างๆนำข้างๆนำสิพ่นหญ้าไว้เพราะว่าทางนี้มันเป็นทางรถอีแต๊กมันเข้าบ่ได้มันเข้าไปมันก็สิเหยียบต้นมัน เพราะว่าหลังจากมื้อนี้ไป มื้ออื่น เฮาสองคนก็สิเดินทางกลับไปทำงานอยู่กรุงเทพแล้วจ้ะ เพราะว่าอาชีพหลักเฮาก็คือว่าเฮาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพงานโรงงาน พอดีว่าเฮาหยุดช่วงเทศกาลปีใหม่หยุดประมาณสี่ห้ามื้อเฮาก็เลยได้มาใส่ปุ๋ยมัน เพราะว่าเฮาเฮาปลูกมันไว้นะจ้ะ ใส่ปุ๋ยมันไว้แล้วก็ เฮาก็สิมีเวลา เวลามาเบิ่งมาแยงก็สิคืออยู่ช่วง โรงงานเขาหยุดให้ เฮาก็สิได้มาดูแลเองแล้วก็ บาง ก็ส่วนมากก็สิมี ปู่เพิ่นดูแลให้เนาะจ้ะอยู่บ้าน เพิ่นก็ดูแลให้ซื่อๆนั่นล่ะเพิ่นก็เฮ็ดอิหยังให้บ่ได้มากมายดอกเพราะว่าเพิ่นเฒ่าแล้ว ส่วนที่เป็น ส่วนที่เดี๋ยวช่วงเวลาใส่ปุ๋ยฉีดยานู่นนี่นั่นเฮาก็สิได้ลางาน ลงมาเฮ็ดเองนะจ้า มื้ออื่น มื้ออื่นเราก็สิได้เดินทางกลับกรุงเทพแล้วจ้าไปทำงาน วันนี้เราก็ต้องรีบทำเคลียร์งาน เก็บงานเก็บรายละเอียดในไร่ในสวนของเราให้มันเรียบร้อย เพราะว่า เบิดเวลาเราลาแล้ว เบิดมื้อหยุดของเราแล้ว ส่วนใดที่เราเฮ็ดเองได้เราก็เฮ็ดนะจ๊ะ ส่วนใดที่เรา เฮ็ดเองบ่ได้บางเทื่อเราอยู่กรุงเทพเราบ่สามารถลงมาได้เราก็ โอนเงินลงมาจ้างนะจ๊ะ ไปแล้วเบิดแล้วเป้หนึ่ง ฉีด ฉีดคุมหญ้าไว้ดูดซึม ฉีดดูดซึมไว้ข้างๆ กับต้นมันเราก็ถือว่างาม ใช้ได้ ใช้ได้สวยงามอยู่เด้อพี่น้อง แต่ละต้น ลงทุนไปกะ หลายเติบอยู่ งามอยู่ พันพัน พันอหย่าง ก้านแดงแปดหนึ่ง ต้นนี้มันล่ม ต้นนี้มันล่มเสียบไหมหมามาเฮ็ดล่ม ปีที่สองแล้วจ้ะที่เราลงทุนปลูกมัน ปีแรกก็ถือว่านับว่ากับพอได้ใช้อยู่ พอได้กำไรพอได้นู่นนี่นั่นพอได้ค่า ปุ๋ยค่าหยังคืนอยู่ ก็ใช้ได้ของเราอยู่ ปีนี้เราก็เลย ลงทุนปลูกหลายกว่าเก่า ปีนี้ปลูกอยู่สิบไร่ สิบไร่เรามาลุ้นกันว่า ฮอดยามขายแล้วมันสิได้ ราคา โลละจักบาทเราสิได้ทุนคืนบ่ เพราะว่ารู้สึกว่าปีนี้เราลงทุนสูง แตะอยู่ประมาณสามหมื่นในตัวเลขกลมๆวันนี้เราก็ สิฟ้าวไป เข้าบ้านไปหาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เพราะว่ามันมันมันฮอดยามยามแลงแล้วได้เวลาเข้าบ้านเข้าซองแล้ว มันอาจสิเป็นมืดมืดแน่แน่เด้อจ้าพี่น้องบางส่วนเพราะว่ามันถ่ายย้อนแสง ฝั่งนี่ข้างบนทั้งเบิดนี่แม่นของเราเบิดเลยเด้อจ้า บ่รู้ว่า เป็นปีที่สอง เบิ่งหญ้ากันแต่นาก็เต็มอยู่ท่านเลย นี่ส่วนของเรา ฝั่งทั้งทั้งเทิงนี่สิอยู่ประมาณ ห้าไร่ นี่แม่พี่น้องหญ้าดอกอันนี้ก็หลายคักหลายแน่น้ำกันแท้นานี่หลายอีหลีหลายเอาหรอ ก็คลิปนี้ก็มีหยังมาไม้เก็บบรรยากาศไว้ยามมื้อแลงเพราะว่าต่อจากนี้ไป เราก็สิบ่ได้อยู่บ้านแล้วนะจ๊ะเพราะว่าเราสิกลับลงไปเฮ็ดงาน ก็สิพุ่นแล้วประมาณ ช่วงมิถุนาเราจั่งว่าสิได้ลงมาเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวมากู้มัน มาถอนมันถอนมันเสร็จปุ๊บเราก็สิได้หว่านข้าวต่อ หลังจากนั้นก็จั่งว่าสิมีคลิปบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าต่อจากนี้ไปมันก็สิอยู่แต่ในโรงงานมันก็สิบ่ค่อยมีคลิปปานใดเนาะ จั่งใดก็ ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้าพูดคุยกันได้คอมเมนต์กันได้เด้อจ้า เพราะว่าเราก็สิมีแต่บรรยากาศอยู่ในโรงงานแล้วบัด มันก็สิบ่มีบรรยากาศแบบบ้านนอกบ้านนอกอากาศบริสุทธิ์บริสุทธิ์จั่งซี้นะ ส่วนนี้ส่วนงานนี่เขาสิปลูกหญ้าเด้อจ้ะ มันสิเป็นหญ้าหญ้าแพงโกล่าไว้ให้งัว ไว้ให้งัวกินนี่งานนี่ บรรยากาศบ้านเฮาก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะจ้ะ พี่น้องบรรยากาศดีดี มาบ้านหกเจ็ดคืนนี่ บ่เคยนอนเฮือนจักเทื่อเด้อจ้ะมานอนนาตลอด กินข้าวอาบน้ำแต่งตัวออกมานอนนายามเช้าก็ขี่รถไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็ออกมาอยู่นะชีวิตใช้ชีวิตส่วนใหญ่สิอยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนา เฮาก็ ก็สิประมาณส่ำนี้เนาะจ้ะ ประมาณส่ำนี้ล่ะอากาศกำลัง แดดอ่อนๆกำลัง เย็นดี แดดร่มลมตกเขาเอิ้น อันนี้ก็คือเถียงนาเฮา เนี่ยจ้ะเถียงนาคอกงัว ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องก็ขอบคุณ ทุกคนที่เข้ามาติดตามนะจ้ะกดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกดกระดิ่งไว้เลยจ้าเพราะจะลงคลิปมีหยังใหม่ๆก็สิได้ดูแลกัน แล้วก็ช่องใหม่ก็ ช่องน้องใหม่นะคะฝากกดติดตามด้วย จังใดก็เป็นกำลังใจสุคนเด้อโชคดีปีใหม่สุคนเด้อพี่น้องเอ้ย สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีปีใหม่ กันทุกๆคนจ้า ต่อจากนี้ไปกะเฮาก็สิได้ ไป สู้งานแล้วก็ลุยงานอย่างเต็มที่เหมือนเดิม บ่มีหยัง ช่วง พุ่นละจังมิถุนา หว่านข้าวจั่งค่อยสิได้ลางานลงมาอีกเทื่อหนึ่ง จั่งค่อยสิได้ มากู้มัน ฮอดเดือนนั้นเฮาก็สิมีคลิปบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเด้อจ้า ก็บ่มีหยังหลายมากมายคลิปนี้ก็เก็บบรรยากาศไว้ ก่อนที่สิกลับกรุงเทพจ้า บ่มีหยังหลายขอบคุณและก็สวัสดีค่ะโชคดีมีชัยทุกคนในปีพศพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสวัสดีจ้า